ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะเป็นสาวที่คนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะสำหรับทางด้านสาวณิชา ณัฏฐณิชาค่ะหลังจากเพิ่งมีประเด็นของแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มโตโน่ ภาคินจนเรียกได้ว่าเป็นข่าวโด่งดังค่ะมีคนให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนเนี่ยคงทราบกันดีว่าทางด้านสาวณิชาและก็หนุ่มโตโน่ค่ะคบหาดูใจกันมานานกว่าเจ็ดปีแล้วแต่ว่าจู่ๆทางด้านหนุ่มโตโน่แอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับทางด้านสาวมายค่ะซึ่งมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เลขาชั่วคราวเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นค่ะก็กลายเป็นว่าเรื่องราวนี้มันใหญ่โตบานปลายเยอะมากๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มาจากการที่ทางด้านหนุ่มเพชรค่ะซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของสาวมายเนี่ยจับได้ค่ะแล้วก็มีการออกมาแฉเรื่องนี้โดยหนุ่มเพชรและก็ทางด้านสาวมายเองต้องบอกว่าเขามาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสแล้วในขณะที่ปัจจุบันค่ะหนุ่มโตโน่เองค่ะตัวต้นเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆเลยแม้กระทั่งวันที่เจ้าตัวค่ะได้เดินทางไปร่วมชมการแข่งขันทีมเกษตรศาสตร์และโปลิศเทโรในฐานะประธานสโมสรฟุตบอลทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เป็นครั้งสุดท้ายค่ะเจ้าตัวก็ไม่ให้สัมภาษณ์หลังจบการแข่งขันค่ะก็ขับรถแล้วก็บึ่งกลับในทันทีเลยค่ะในส่วนของฝั่งสาวณิชาค่ะต้องบอกว่าเขาใช้ชีวิตปกติโพสต์ปกติกินข้าวปกติไปกับเพื่อนปกติซึ่งก่อนหน้านี้เองก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของทางด้านสาวณิชาเพื่อนๆเนี่ยจึงมีการนัดรวมตัวฉลองวันเกิดย้อนหลังให้ทางด้านสาวณิชาหลังจากที่เพิ่งผ่านเรื่องราวร้ายๆมาโดยมีบรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงที่รักสาวณิชาค่ะมาร่วมงานกันอย่างมากมายเลยแต่งานนี้ต้องบอกว่าแฟนๆค่ะหลังจากที่สาวณิชาเนี่ยกลับมาเป็นโสดและหรือยังไม่โสดก็ไม่รู้แต่เริ่มจับเชียร์จับจิ้นให้ทางด้านสาวณิชาแล้วค่ะซึ่งหนุ่มที่เขาจับจิ้นกันในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นทางด้านพระเอกดังของช่องสามอย่างหนุ่มเกรทวรินทร์นั่นเองค่ะที่เขาจับจิ้นให้เป็นคู่จิ้นกับทางด้านสาวณิชาโดยเรื่องจิ้นเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากที่ทางด้านคุณน้ำตาลพิจักขณาเพื่อนสนิทของสาวณิชาได้ออกมาโพสต์รูปภาพรวมกันซึ่งในรูปเนี่ยก็มีสาวณิชาอยู่ด้วยค่ะพร้อมกันค่ะทางด้านสาวน้ำตาลเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความค่ะว่าหันมามองเมื่อไหร่ก็เจอแล้วก็แท็กไปที่สาวณิชาแล้วหลังจากนั้นค่ะสาวณิชาเองก็ได้เข้ามาตอบกลับโพสต์ดังกล่าวว่ารักส่งไปบอกรักในไลน์อ่านหน่อยแม่ และหลังจากนั้นค่ะหนุ่มเกรทวรินทรได้เข้ามาตอบกลับใต้โพสต์ของสาวณิชาค่ะว่าจริงรับสายด้วย งานนี้ค่ะต้องบอกว่าพอมีแฟนๆเห็นต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นเสียงเดียวกันเลย โดยมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าอยากให้พี่เกรทจีบน้องณิชา และอีกคนนึงค่ะบอกว่านึกว่าคิดอยู่คนเดียวมีเพื่อนแล้ว ส่วนอีกคอมเมนต์นึงค่ะบอกว่าเนอะกำลังดูนางอายเลย ลุงกับนางน่ารักซึ่งต้องบอกว่าหนุ่มเกรทและก็สาวณิชาค่ะเขาเคยเล่นละครด้วยกันเรื่องนางอายทำให้หลายๆคนก็จิ้นในตอนนั้นค่ะในขณะที่ล่าสุดค่ะอินสตาแกรมของทางด้านสาวณิชาได้ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะมีคนแห่กดไลค์เป็นแสน พร้อมชื่นชมกันเพียบค่ะว่าสาวณิชาเนี่ยสวยดูดีแต่งตัวดี taste ดีไม่ต้องโชว์อะไรมากก็ดูสวยแพง และอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าสวยสดใสน่ารักฉลาดวางตัวดี ไม่สนข่าวไม่สนดราม่าทำงานเลิศๆสักวันจะเจอคนที่คู่ควรคนที่ถนอมหัวใจน้องนะ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยหลายๆคนค่ะก็เข้ามาให้กำลังใจทางด้านสาวณิชากันอย่างมากมาย รวมถึงค่ะคนที่อินกับข่าวนี้เนี่ยก็เข้าไปทัวร์ลงที่ทางด้านหนุ่มโตโน่ค่ะว่าทำไมถึงทำแบบนี้ค่ะ และก็ไม่เพียงแค่ทางด้านหนุ่มโตโน่ที่โดนทัวร์ลง เพราะลามไปถึงครอบครัวของหนุ่มโตโน่ด้วยค่ะ อย่างทางด้านแม่น้อยหรือว่าน้องสาวของคุณโตโน่อย่างน้องต้องตา ก็เป็นเป้าที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปกระหน่ำด่ากันอย่างมากมายเลย และก็ต้องบอกว่าจากโพสต์ดังกล่าวของทางด้านสาวณิชาเองค่ะ ทางด้านแม่ยุ้ยค่ะแม่ของสาวณิชาก็เข้ามากดไลค์ให้กำลังใจลูกสาวด้วยค่ะ ก็เอาเป็นว่าค่ะสุดท้ายแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางด้านสาวณิชาผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ด้วยดีค่ะ Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews